ในขณะที่ครอบครัวนี้กำลังกินอาหารอยู่นั้น เขาก็ได้สังเกตเห็นว่า chandelier นะครับขยับไปมา เขาเลยมองขึ้นไปที่บน ceiling นะครับเพดาน แล้วรู้เลยว่าห้องชั้นบนเนี่ยสามีกำลังทุบตีเมียอยู่แน่ๆ เธอพยายามคลานไปที่ห้องนั่งเล่นนะครับ เพราะว่าห้องนั่งเล่นน่ะ เธอซ่อนกล้องไว้เพื่อที่จะเก็บหลักฐาน แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะ สามี drag นะครับลากเข้าไปในห้องนะ แล้วก็ปิดประตู พอตีเสร็จนะหล่อนก็มาเก็บกวาดของที่ตกอยู่บนพื้นนะครับ แต่กระดันนะครับ bleed เลือดออก เธอกลัวว่าสามีจะด่าเธอนะ แต่กลับกลายเป็นว่าสามีไม่ด่าพร้อมกับโยน present หรือว่าของขวัญไปให้ แถมสามียังถามอีกว่า what kind of fruit do you like นะครับ ก็คือผลไม้เนี่ยชอบอะไรหรอ แต่เธอก็ silent นะครับ แล้วก็เงียบนะ สามีก็เลย impatient นะครับ หมดความอดทน แล้วก็บ่นว่า เนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นนะ ท้อง ห้า เดือนแบบเนี้ยก็คงแบบอยากจะกินผลไม้อะไรแล้ว อ่ะเอาตังค์ไปซื้อไป เธอบอกสามีว่าเธออยากกินสตรอเบอรี่ แต่จริงๆ แล้วอ่ะเธอไม่ซื้อนะ เธอดันไปซื้อไอศครีม ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ การทานของเย็นหรือของหวานเนี่ย คนท้องเขาไม่ให้กิน แต่นี่ก็แล้วแต่คนนะ แล้วเธอก็ไปหาที่ทานเงียบๆคนเดียวนะครับ แล้วก็ make sure แล้วว่าสามีของเธอเนี่ยนอนแล้ว เธอเลยรีบถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ส่งไปถามเพื่อนของเธอว่า ที่เป็นเพื่อนร่วมงานว่าเนี่ยฉันมี bruise นะครับ มีรอยฟกช้ำดำเขียวจากการซ้อมเต็มไปหมดเลย ฉันสามารถใช้เป็นหลักฐานได้ไหม คือฉันอยากจะ divorce นะครับ อยากจะหย่า วันต่อมาไปทำงานนะ สามีก็รีบบอกว่ากลับมาบ้านเดี๋ยวนี้เลย เสร็จแล้วเธอก็กดปุ่ม record นะครับ ก่อนที่จะขึ้นรถสามีของเธอไป เสร็จแล้วเธอก็แอบวางโทรศัพท์มือถือของเธอนะครับ ไว้ตรงข้างๆประตูอย่างลับๆ พอรถขับออกไปแป๊บหนึ่งนะ หล่อนก็ sneeze นะครับ จามอย่างแรง สามีโมโหภรรยาสุดขีดนะครับ แล้วก็ลืมมองหน้ารถนะครับ ว่ากำลังจะไปชนท้ายเขาอยู่แล้ว แต่เขาก็สังเกตเห็นว่าภรรยาของเขานั้นน่ะไม่แม้แต่กระทั่งจะปกป้องลูกในท้อง เธอโดนสามีทำร้ายนะครับ แต่เธอก็แอบเหลือบไปเห็นว่า navigation หรือตัวนำทางเนี่ยมันไม่ใช่ไปทางบ้านของเราไม่ใช่หรอ แถมเธอบอกว่าเธอจะไปบ้านแม่ฉัน แต่ว่า address ที่อยู่มันผิดนะ แต่สามีก็ change the subject นะครับ เปลี่ยนเรื่อง ถามว่าลองเดาซิกระเป๋าข้างหลังอะสามารถเก็บเงินสดได้กี่บาท แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้ตอบนะครับ เขาก็เลยบอกว่าลูกของเรากำลังจะคลอดแล้วนะ เรามีเงินไว้ไม่ดีกว่าเหรอ แต่คืนนั้นเองตอนประมาณตีหนึ่ง เธอกลับมาบ้านนะครับ ตัวคนเดียวแต่เป็นบ้านแม่ของเธอนะ เธอซักเสื้อผ้าทั้งหมดแล้วก็อาบน้ำ เสร็จแล้วเธอก็เข้าไปยังห้องนอนแล้วก็นอนกับแม่ของเธอ วันต่อมาเธอก็รีบขนของนะครับ เตรียมตัวกลับบ้าน แต่อยู่ดีๆ ก็มีโทรศัพท์ปริศนามาบอกว่า สามีของคุณเสียชีวิตแล้ว ในขณะเดียวกันผู้หญิงคนนี้นะครับเพิ่งย้ายมาอยู่ที่วิลล่าหลังใหม่ของเธอ เธอได้กลิ่นแปลกๆ ที่สวนหลังบ้านของเธอ เธอก็ได้เตรียม shovel นะครับหรือว่าพลั่วเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปขุดว่าอะไรอยู่หลังบ้าน แต่พอสามีกับลูกของเธอกลับมาบ้านก็บอกว่ามันไม่มีอะไรหรอก odor นะครับหรือว่ากลิ่นที่คุณได้กลิ่นน่ะมันเป็นกลิ่นปุ๋ยเท่านั้นแหละ วันต่อมานะเพื่อนบ้านก็บอกว่าคุณรู้ไหมว่าที่บ้านของคุณน่ะมี stench นะครับ มีกลิ่นเหม็นสาบมาก เธอก็ไม่สามารถ hold back the curiosity นะครับ หรือว่ากลั้นความอยากรู้อยากเห็นได้ ก็เลยใช้ shovel ไปขุดหลังบ้าน และสิ่งที่เธอพบนั้น ซึ่งนางช็อกเลย เพราะว่ามันเป็นนิ้วมือของใครก็ไม่รู้ เสร็จแล้วเธอก็เอาอะไรมาปิดบังไว้ก่อนเพื่อรอสามีกลับมา พอเล่าให้สามีฟังนะ สามีก็บอกว่ามันไม่มีอะไรหรอกมันแค่ถุงมือ คือถ้าใครชอบแนวตื่นเต้นแนวน่ากลัวนะ แต่ไม่มีผีออกมานะครับ ก็รีบจัดเลย เห็นจากนักแสดงแล้วมีแต่นักแสดงคุณภาพนะ ไหนใครดูแล้วมาเล่าให้ครูฟังหน่อยว่าสนุกไหมเป็นยังไง